สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการผู้หญิงอยากสวยค่ะ พบกับดิฉันน้ำสุกัญญาค่ะ
ค่ะดิฉันแนทศิริรัตน์ค่ะ
ค่ะ แน่นอนว่าเจอเราสองคนอย่างนี้นะคะ ก็ต้องมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความสวยความงาม สุขภาพ แล้วก็รวมไปถึงธุรกิจของดาราค่ะ
ค่ะ อืม
นะ ก็เรียกได้ว่าครบครัน
ค่ะ
รู้ทุกเรื่อง เรื่องของชาวบ้านก็รู้เออ
ใช่ ค่ะ ก็เป็นว่าสร้างเสริมคือ เขาเรียกได้ว่าความรู้ใหม่ๆให้กับท่านผู้ชมเนาะสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้วิธีจะทำอะไร
ค่ะ
แล้วก็สร้างสุขภาพจิตที่ดีด้วย
อืม
แต่วันนี้รู้สึกสุขภาพจิตเราจะไม่ค่อยดีอีกแล้ว
นะ <laughs> เจอเจอโรคจิตมาไงเมื่อเช้าแล้วแบบว่า
เออใช่ปะยิ่งกว่าพวกที่ถอดกางเกงโชว์คนอื่นอีกอะเนาะ
ปั่นจิตมาก เออ ไม่วันหลังถ้าเกิดกลับบ้านว่าจะแวะรับยาให้ เออ
<laughs>
<laughs> สงสารเขาคงไม่มีตังค์จะซื้อยาหรอมั้งเออ
อืมคือบางทีก็เข้าใจแหละว่าเออเขาอาจจะทะเลาะกับที่บ้านหรือว่ามีปัญหา
อืม เนาะ ไม่สงสัยพ่อแม่ไม่รักแน่เลยทำตัวอย่างเงี้ยเนาะน่าสงสารน่ะ
ใช่เพราะตอนเด็กๆพ่อแม่ไม่รักเราก็เรียกร้องความสนใจเหมือนกัน
โอ้พ่อแม่ไม่รักแน่เลย นะ
อืม
เออเหมือนจะมาระบายอะไรหรือเปล่าวะ
เออเดี๋ยวท่านผู้ชมจะงงนะคะว่าแบบว่าเอออะไรอย่างนี้ไม่ดีนะอืมเพราะว่า
<laughs> นะ ค่ะ อืมแต่วันนี้ก็มีเรื่องราวของความสวยความงามมาฝากกันอีกเช่นเค่ย
ใช ดูรายการเราก็ต้องอารมณ์ดีแล้วก็รับข้อมูลข่าวสารกันไป
อืม ขำๆกันไปเนาะ
ค่ะ
<laughs> แต่วันนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของความสวยความงาม
ใช
การลด่ความอ้วนเนี่ยก็เป็นเรื่องสวยๆงามอีกอย่างหนึ่งเนาะ
มันมีหลากหลายวิธีมากค่ะร้อยแปดพันเก้าไม่ว่าใครจะทำยังไงก็แบบมันหาวิธีที่จะลดความอ้วนได้หมดออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นทานอาหาร
อืม ค่ะ ใช่ อืม
ควบคุมอาหารแต่ว่าลดอาหารเนี่ยอย่าทำ
อืม หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเคยบอกกันไปนะก็มาพูดเน้นย้ำกันเป็นประจำในรายการนะ
อืม ค่ะ อืม
ว่าทำยังไงให้หุ่นสวยหุ่นดีหรือว่าหน้าใสหน้าสวยอะไรอย่างนี้
ค่ะ ก็นอนเยอะๆนะคะแล้วก็ไม่ต้องกินอะไร
อืม เอาจริงเหรอ
ก็คือนอนอยู่เฉยๆไม่ต้องใช้พลังงาน
<laughs> อย่างเธอหรือเปล่า เหรอ
เออ
อันนั้นฉันว่าอาจจะตายได้นะ
จริงเหรอเออตายด้านเลยแหละ
<laughs> ตายด้าน
<laughs> ไม่ได้ตายได้ด้วย
<laughs> เออแต่วันนี้น้ำก็มีอ่า
นะ เป็นวิธีการกินอะค่ะ
วิธีการกินอาหารลดความอ้วนมาฝากคุณผู้ชมค่ะอืมมาดู
อืม เดี๋ยวให้ทุกคนแบบให้ผู้ชมดูสำหรับเอ่อเลือกที่ดูวิธีการกินอาหาร
อืม
ว่า แบบ
กินอะไรบ้างยังไง
ข่ายใช่เข้าข่ายที่เราพูดมาหรือเปล่าต้องกินแบบนี้ไหม
อืม ค่ะ
อ่า
อืม มาดูข้อแรกเขาบอกว่าให้รับประทานผักแล้วก็ผลไม้มากๆอ่าสิ่งนี้นี่แหละ
ค่ะ อืม
เป็นสิ่งที่เราเน้นย้ำกันเป็นประจำมากๆเออทานผักผลไม้
ใช่
ผักใบเขียว คือผักควรทานเยอะๆ เพราะว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์เนาะ
มันระบายมันช่วยระบายด้วยไง
อืม ช่วยระบายด้วยแล้วก็ทานแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะ
อืม ค่ะ
อืม แล้วก็ต่อมาก็หลีกเลี่ยงการทานอาหารที่ทอดๆแล้วก็ติดมัน อย่างที่บอกไป
อืม
กล้วยทอดหรือ
ของโปรดของดิฉันเลยค่ะ
มันทอดหรือของทอดอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยทำให้อ้วน
ชอบของทอดมากอืมไม่เคยคิดนะว่ามันอ้วนอะไรเงี้ยถึงสมมติเราไม่ได้กินข้าวแต่เราไปทานอะไรที่มันแบบทอดๆแล้วก็คิดว่าเออมันก็แทนข้าวได้
อืม อืม แล้วก็เนื้อสัตว์ติดมันอันนี้ก็อ้วน อ้วนเป็นอย่างมาก
อืมเออมีเพื่อนคนนึงเหมือนกันเห็นไม่ชอบไม่ชอบทานกินนะเนื้อเนื้อหมูแต่ว่าที่ติดมันจะเคี่ยออก
อืม อืม
แล้วตอนนี้นางไม่มีไขมันเลยแบบผอมแบบอืมแขนเล็กเลยอ่ะอ๋อ
จริงเหรอ คือแบบผอมไปก็จะแบบดูไม่สวยเหมือนกันนะอืมก็ต้องหุ่นแบบพอดีพอดีนิดนึง
คือผอมแบบ ใช่แต่ไอคนเพื่อนเพื่อนไอคนเนี้ยคือผอมแบบมีเชฟอ่ะ
อ๋อ
เออคือไม่มีไขมันส่วนเกินใช่มีเอวมีสะโพกตรงนั้นแหละที่สวยแล้วก็ที่ขาเรียว
คือมีมีเอว มีสะโพกแบบสวยอะไรอย่างนี้ อืม อ
นั่นแหละคือเป็นืสิ่งที่ผู้หญิงทุกคนอยากได้ถูกไหมใช
ม ใฝ่ฝันใช่ไหม่ นะ อืมแล้วต่อมาเขาบอกว่าให้ทานดาร์กช็อกโกแลต
ค่ะ
เขาบอกว่าดาร์กช็อกโกแลตเนี่ยมีสาร
อืม
antioxidant ซึ่งมีประโยชน์กับร่างกาย
ช็อกโกแลตเนี่ยเหรอคะช็อกโกแลตมันทำให้อ้วนไม่ใช่เหรอ
ช็อกโกแลตมันมีหลายหลายแบบไงแต่ดาร์กช็อกโกแลตมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกาย
อ๋อ มันอาจจะขมนิดนึงนะเออแต่ว่ามันก็ใช้ได้
อืมนะ
ถ้าเกิดสำหรับใครที่อยากทานช็อกโกแลตทั่วๆไปแนะนำให้เป็นดาร์กช็อกโกแลตก็จะ work กว่า
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืม แล้วต่อมาเขาบอกว่าดื่มน้ำให้เพียงพอต่ออ่าความต้องการของร่างกาย ที่เราบอกไปอย่างน้อย
อืม
แปดถึงสิบ แก้วต่อวัน
ค่ะ
อืม หรือว่าฉี่แล้วก็ทาน ฉี่แล้วก็ทานน้ำ
อืม
ฉี่แล้วก็ทานน้ำอันนี้
ให้มันได้ขับของเสียออกระบายระบายเรื่อย
ขับใช่ อืมหรือว่าตื่นเช้ามาเนี่ยให้ทานน้ำหนึ่งแก้วดื่มน้ำหนึ่งแก้ว
ๆค่ะ
เขาบอกว่าช่วยได้นะ
อืม
ช่วยในเรื่องของการขับถ่ายได้ด้วย ใครที่ขับถ่ายไม่ค่อยดีนะ
อืมนั่นแนทเนี่ย
ตื่นเช้ามาให้ทานหนึ่งแก้ว
ไม่เคยทานน้ำเลยตื่นเช้ามาน้ำไม่เคยแบบว่าเอาวางไว้บนหัวเตียง
อืม ตื่นมาแล้วก็ทานเลยหนึ่งแก้วนะ
เออ
เขาบอกว่าจะช่วยในเรื่องของขับถ่ายได้ด้วย
ค่ะ
อืม แล้วก็ดื่มน้ำอย่างน้อยหนึ่งแก้วหลังตื่นนอน อ่า นี่แหละที่บอก
แล้วค่ะอืม
อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ ตื่นมาต้องดื่มน้ำและนะ
ก่อนนอนก็ต้องดื่มเนาะตื่นมาก็ต้องดื่มอืม
ก่อนนอนก็ต้องดื่ม เออน้ำเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่ออกกำลังกายเท่านั้นนะ น้ำสำคัญ
ฉันดื่มทุกวันเลยค่ะดื่มจากก๊อก ตื่นก่อนนอนก็ดูด <laughs> ตอนนอนก็ดูด
อะไรหรอ
ดูดน้ำจากหลอด
เอาจริงเหรอ
ไม่แต่จริงๆแล้วเป็นคนไม่ชอบกินน้ำจากแก้วคือชอบดูดน้ำจากหลอดค่ะอันนี้คือเรื่อง
โอ้โห อันนี้สื่อถึงอะไรหรือเปล่าคะแนท
อันนี้คือเรื่องจริง ไม่ชอบ
แม่คะ
ไม่ชอบกินน้ำจากแก้วเพราะมันเสียวฟัน
แม่คะลูกสาวแม่ทำตัวเกเรแล้วนะคะเออ
ดูดน้ำแค่เนี้ย
แม่ดูอยู่
ทำเป็นเรื่องเป็นราวโอ้
อ่ะ ต่อมาดีกว่าทานอาหารเช้าอืม
ค่ะ อืม
บอกอาหารเช้าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆอืมแล้วก็ทำให้ถ้าเกิดทานอาหารเช้าเนี่ยมื้ออื่นจะไปจะทำให้เราเนี่ยหิวน้อยลงด้วยทานน้อยลงด้วย
แล้วก็สำคัญต่อร่างกายที่สุดนะคะเออ กันแบบเป็นลมเป็นแรงด้วยอืม
อืมอย่างน้องนางคนนี้ทำงานแล้วเป็นลมก็เคยเจอมาแล้ว
อันนี้คือเรื่องจริงนะคะเรื่องจริงผ่านจอเลย
จะให้ผู้ชายรับหรือเปล่าวันนั้นน่ะ
เออผู้ชายเยอะด้วยนะตอนนั้นแบบมีมงมีมวยด้วย
เออ เออก็แบบหุ่นล่ำบึกอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เอาจริงๆถ้าคือมันมันมันไม่ตอนนั้นที่เป็นตอนนั้นคือมันไม่ได้เกี่ยวกับว่าสุขภาพร่างกายอะไรหรือเปล่าแต่ว่ามันด้วยความที่มันบรรยากาศมันอบ
อืม มันคนเยอะแล้วคือมันแบบ
ใช่แล้วมันก็แน่นแล้วมันหายใจไม่ออกรวมกับชุดมันรัดด้วยนั่นแหละค่ะดิฉันก็เลยไปเลย
หายใจไม่ออกใช่ แล้วกลิ่นเหงื่อของแต่ละคนด้วย
เออแต่ตอนแรกก็ยังดีอยู่นะเฮ้ยหลังๆมาทำไมมันนานมันนานแล้วแบบเออเหมือนรู้ฉันรู้สึกว่าตอนที่ฉันใส่ชุดนั้นอะมันทำให้ฉันปวดหลัง
<laughs> ไม่ไหวแล้วนะ มันฟิตเออ
เออมันทำให้ฉันปวดหลังไปหมดเลยก็เลยรู้สึกว่ามันแย่อืม
นะ อืมอ่ะแล้วต่อมาเขาบอกว่ากินเพื่ออยู่ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน <laughs> อันนี้เนี่ยหลายๆคนต้องรู้ไว้
ค่ะ อืม เพื่อนคนหนึ่งนะคะแบบเหมือนแม่บอกว่าเนี่ยถ้าลดน้ำหนักได้นะจะให้แพ็กเกจทัวร์ไปเกาหลี
เหรอ
เออบอกว่าไม่เอาอะแม่คือเกาหลีไปเมื่อไหร่ก็ไปได้แต่กินตอนนี้ถ้าไม่ได้กินหนูจะตายขอหนูกินก่อน
อันนี้แหละเรียกว่ากินเพื่ออยู่เราก็ต้องมีจุดประสงค์ด้วยว่าเรากินเพื่ออะไร
เออ
เอาส่วนนี้ที่กินเนี่ยอาหารชนิดเนี้ยไปบำรุงส่วนไหนอะไรยังไงก็ต้องรู้ด้วย
ค่ะ อืม ใช่
ไม่ใช่แบบกินไปซะทุกอย่างไม่รู้เลยว่าอะไรกินยังไงบ้าง
อืม กินแล้วมันเผาผลาญได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม นะแล้วต่อมาออกกำลังกายอ่าอันนี้แหละเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยช่วยได้ทุกอย่างจริงๆไม่ว่าจะเป็นอ่าเรื่องของสุขภาพความสวยความงามหุ่นได้หมดเลย
อืม ค่ะ อืม ใช่
ถ่ายขับถ่ายก็ช่วยได้นะในการออกกำลังกาย
ยกน้ำหนักเออหรือว่าจะเป็นแบบว่าแค่เราเอาขวดน้ำเนี่ยมาทำเป็นเวทเล็กๆแค่นี้เราก็ถือว่าออกกำลังกายแล้ว
อืม ใช่ ทำงานบ้านก็ถือเป็นการออกกำลังกายแล้วนะ
ใช่กวาดบ้านถูบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ล้างจงล้างจาน
เป็นการออกกำลังกายที่เออ
จัดเสื้อผ้า
อย่างเมื่อกี้อย่างนี้ก็
ทำทุกสิ่งทุกอย่างเออเคลื่อนไหวร่างกายดีกว่า มันเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายทุกสิ่งทุกอย่าง
ใช่ เมื่อกี้ก็มีลูกน้องบอกว่าทำไมทำไมพี่นั้นไม่ออกกำลังกายบ้าง
อืม
คือขนาดกวาดบ้านอะไรยังขี้เกียจ <laughs> จะไปออกกำลังกายได้ยังไงเออ
เขาก็ออกกำลังกายนะ ออกกำลังกายนิ้วตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดปลูกผัก
เหรอ ออกกำลังกายนิ้วเหรอนั่นนะ
เอ็นแน่คิดอะไร
<laughs> นั่นไง
อ่ะแล้วต่อมาเขาบอกว่าหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์ไดเอทนั่นเองก็แบบว่าชวนเธอแบบเฮ้ยมือนี้เรามาแบบไดเอทกันดีกว่า
ค่ะ อืมใช่ค่ะ แต่เข้าใจนะว่าบางทีมันไปด้วยกันไม่ได้ไงแบบอีกคนนึงก็จะกินอีกคนนึงก็จะลดอย่างเงี้ยเคยมาแล้ว
อืม มันทำยากอย่างนั้นน่ะเออ
เออ ฉันต้องไปนั่งดูเธอกินอย่างเงี้ยเหรอขอแจมบ้างมันก็ไม่สนุกสิมันก็แบบ
ก็ต้องหาเพื่อน
เออ
กล่อมกล่อม กล่อมแบบว่า
เราก็ต้องไปทานสลัดกับมันด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมกลายเป็นว่า
มาร่วมอึ เออ นะ ก็จะได้แบบหุ่นสวยไปด้วยกัน
ใช่
อืม แต่ไดเอทในที่นี้ก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์ด้วยนะจ๊ะไม่ใช่แบบว่าเลือกของที่ไม่มีประโยชน์มาอันนี้ก็
อืม แต่ว่าทานในปริมาณน้อยมันก็เท่านั้นแหละเนาะ
ไม่เป็นผลเหมือนกัน อืม
อืม
นะแล้วต่อมาเขาบอกว่าอย่ากักอาหารไว้ในตู้เย็น
ค่ะ
บางทีเนี่ยใช้เหตุผลที่แบบว่าเผื่อมีแขกมาบ้านแล้วก็ซื้อของมาไว้ในตู้เย็นเผื่อจะได้แบบใครมาใครไปใครมาก็จะได้ไม่ต้องหาแต่ที่จริงไม่สิ่งนี้เรากินเองหมดเลย
อ่า ค่ะ อืม
<laughs> ว่าไหมในตู้เย็นบางคนแบบโหเต็มเยอะมากแล้วไม่มีใครมาบ้านด้วยอะ
ใช่
ก็สรุปว่ากินเอง
อืม ไม่ดีเลยนะคะ
อ้วนเองด้วยนะ
อ่านี่ยังไม่หมดนะคะเนี่ยวิธีการลดอาหาร
เออ ใช่ ก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายเลย
เออวิธีการกินอาหารที่ลดความอ้วนยังมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันต่อไปเนาะต้องคอยติดตามกันค่ะแต่ว่าช่วงหน้าอ่า
อืม นะ ค่ะ อืม ก็ยังมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะรอติดตามชมสักครู่ค่ะ
ค่ะ
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
ค่ะกลับมาอยู่ด้วยกันต่อค่ะกับช่วงที่สองของรายการนะคะสำหรับช่วงนี้ก็ยังมีสาระดีๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะน้ำอืม
อืมแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยก็ยังหนีไม่พ้นเนาะกับเรื่องของความสวยความงามอืม
อ่าใช่จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะผู้ชายเคยเห็นไหมมองไปตามถนนอะไรเงี้ยหืมทำไมเดี๋ยวนี้เขาหุ่นล่ำกันหมดเลยอะ
ใช่ไหม
เออแบบว่าทำไมดูแบบว่ามีกล้ามเป็นมัดมัด
แล้ว ถ้าเกิดถอดเสื้อนะโอ้โห
เออ
ซิกแพคแบบว่านะ
ใช่
คือ
ก็เคยเจออยู่คนนึงในร้านขายของ
อืม
หุยทำไมดูคนนี้ดูล่ำจังเลยแบบใส่เสื้อแล้วฟิตแน่นเลยอะไรอย่างเงี้ยสักแป๊บนึงตำรวจมาจับ
อืม เอ้า
เฮ้ยทำไมอะทำไมเขาแบบเออทำไมโดนตำรวจจับข้อหาอะไรอ๋อขโมยของ
ทำไมอ่ะ
<laughs> เอาของ
<laughs> ว่าทำไมหุ่นบึ้มใส่
<laughs> กล่องเกิ่งอะไรอย่างเงี้ยแบบขนม
โคตรเจ๋งอะ
เออจริงๆอันอันนี้จริง
เอาจริงปะ
เออคือขโมยของ
หรือมุก
ตำรวจจับเลยแหมเราก็นึกว่าเดี๋ยวนี้หุ่นล่ำกันดีจริงๆเปล่านะคะขโมยของค่ะ
เยอะเลยในเสื้อ
เออเยอะเลย
แล้วตรงนี้ก็ใส่
ออกมามีโอวันเป็นกล่องโอวัลตินไมโลโหใส่เอาไปให้ลูกแน่เลยเต็ม <laughs> ใช่ไหม
วันนี้นางเป็นอะไรนางดีดหรือเปล่า
เออดีดนั่นแหละมีตัวทำให้ดีด
ฮะ
มีตัวทำให้ดีด
เอาเหรอ
ก็เลยดีดอืม
ใช่เหรอเมื่อเช้า
<laughs> เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะดีดกลับนะก็คือเหมือนว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าจะไม่ใช่ว่าแต่ผู้ชายใช่ปะที่เขาอยากมีซิกแพค
นะ อืม ผู้หญิงก็อยากมี
ผู้หญิงก็อยากมีเพราะว่าใครจะไปอยากให้หน้าท้องของตัวเองมันดูแบบว่าป่องดูมีลงพุงใช่ไหมมันก็ไม่ได้สวย
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทำง่ายๆเหมือนกันนะก็ต้องออกกำลังกายนู่นนี่นั่น
อืม มันก็ต้องใช้เวลาใช่ไหมเออแล้วมันก็
อืม แล้วผู้หญิงอย่างเราเดี๋ยวนี้ขี้เกียจมากกับการออกกำลังกาย
ใช่
จะทำอะไรก็แบบขี้เกียจอะมันติดอยู่อย่างเดียวอะขี้เกียจ
เคยเห็น อ่าเคยเห็นเครื่องออกกำลังกายที่มันเหมือนแบบเป็นเหมือนให้เราซิทอัพแต่แต่มันเป็นเครื่องอ่ะเคยเห็นใช่ไหมเออนั้นก็น่าจะช่วยสร้างซิกแพคหน้าท้องให้ได้เปล่า
อืม อืม อืมแต่มันก็ต้องใช้ระยะเวลาไม่ใช่แบบทำแป๊บๆแล้วจะเป็นนะ
อืม อ๋อ
เออก็ต้องใช้เวลาเหมือนกันอืม่
ใช
แล้วก็ต้องเกี่ยวกับเรื่องการกินอาหารอย่างที่บอกไปด้วยเนาะอืมแต่วันนี้เนี่ยเขาบอกว่าก็การมีซิกแพคเนี่ยก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วอย่างที่เราคิดกันไว้เมื่อก่อนเนาะ
ค่ะ อืม ใช่
อันนี้น้ำก็มีวิธีมาฝากกันค่ะสามวิธีง่ายๆในการสร้างซิกแพคของผู้หญิงให้ได้ผล
ค่ะ อืม
ข้อแรกเนี่ยเขาบอกว่า ควรต้องเลือกให้เลือกอาหารเสริมให้เหมาะกับในการสร้างกล้ามเนื้อของเรานะคะ รวมถึงการได้รับวิตามินและก็แร่ธาตุที่จำเป็นต่อร่างกาย
อ่า
เพื่อทดแทนแล้วก็ซ่อมแซมจากการออกกำลังกายอย่างหนักนั่นเอง แล้วก็นี่ก็เป็นขั้นตอนแรกเท่านั้นในในเรื่องของการสร้างซิกแพคแต่ต่อมาก็จะเป็น
ค่ะ อืม
เขาบอกว่าในส่วนของหน้าท้องหรือซิกแพคเนี่ยเขาบอกว่าให้กระชับแล้วก็ได้รูปทรงที่ต้องการนะคะ ในช่วงแรกอย่างที่บริหารร่างกายไปแล้ว
ค่ะ
ใช้เวลาสัก
อืม
สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีประมาณ
อืม
สามถึงสี่ เซตต่อวันนะคะ ส่วนเรื่องท่าบริหารนั้นของการซิทอัพกับเบาะ
ค่ะ
อย่างที่แนทบอกว่าเออมันเป็นเครื่อง
ใช่ที่มันเป็นเครื่อง
แต่ถ้าเออ
ทำให้เราเหมือนซิทอัพหรือว่าโค้งได้ง่ายขึ้นอ่าแค่นั้นเอง
ยกอะไรนะเออใช่แต่ว่าถ้าเกิดเราไม่มีเครื่องนั้นเราก็สามารถซิทอัพบนเบาะได้
ค่ะ
ที่แบบมันรองหลังนิดนึงไม่ใช่แบบพื้นปูนแข็งๆอะไรอย่างเงี้ยหาเบาะมารองหลัง
อ๋ออันนั้นมันจะทำให้หลังมันหักหรือหลังมันเจ็บได้
อืมปวดหลังได้ อันนี้ก็หาเบาะมานิดนึงอืมแล้วก็อันนี้แหละก็เป็นวิธีที่เหมาะสมในการแบบว่าทำที่บ้านไม่มีเครื่องช่วยไม่มีอะไรอย่างนี้เนาะอืม
ใช่ ค่ะ อืม อืม
และขั้นตอนสุดท้ายก็บอกว่าการเต้นแอโรบิกเนี่ยแหละก็คือการลดไขมันที่บดบังบนหน้าท้องของเราอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เขาบอกว่าลดเต้นแอโรบิกนี่ช่วยได้หลายอย่างเหมือนกันนะหลายส่วนกล้ามเนื้อในส่วนแขนส่วนขาหน้าท้องอืมอย่างหน้าบิ๊กซีที่เราอัดอยู่นี้ก็มีเต้นแอโรบิกเหมือนกันตอนเย็น
อืม ค่ะ เคยเห็นนะเออแบบว่าคือไม่เข้าใจนะว่าทำไมที่เต้นแอโรบิกคือเขารู้ว่ามันต้องเป็น
แต่ ต้องเป็นหน้าห้างใช่ไหม
ใช่มาเออรู้ว่ามันต้องเป็นแบบโลตัส
บิ๊กซีคาฟูโลตัสเออ
บิ๊กซีอะไรอย่างงี้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องจังหวะต้องเร็ว แล้วแบบบางทีคือเข้าใจปะมันมันก็มีหลายรุ่นไงแบบเออรุ่นเด็กอะไรอย่างเงี้ยรุ่นวัยรุ่นก็โอเคแต่รุ่นอาม่าคือบางที
อาม่าจริงๆเต้นหน้าบิ๊กซีจริงๆ
เออบางทีแกก็ตามไม่ทันนะแกก็ อะไรอย่างเงี้ย
เต้นอย่างเงี้ยหันหันแล้วเหรอ
แบบเออมันเร็วไปอะอยากจะบอกว่าแนะนำว่าให้ผู้
เรายังไม่ทันเลยไปยืนขำอ่ะ
เออให้ผู้นำ ให้ผู้นำเต้นแอโรบิกลดจังหวะลงมานิดนึงสงสารอาม่า
อืม เร็วจริงๆ
เออบางทีม่าไม่อยากรำไทเก๊กอย่างเดียวไงเอออยากมาเต้นแอโรบิกบ้าง